อุ้ยเปลี่ยนชุดมาแล้ว
เอาเปลี่ยนชุดแล้ว
อุ้ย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 
รับซุปเห็ดไหมครับ
สวัสดี
สวัสดีจ้า เอ้ามาทำอะไรกันที่นี่คะเนี่ย มาทำอะไรกัน
สวยมากเลย
มาทำอะไรกันที่เนี่ย
ของร้านสวัสดีครับ
เดินนอนคืออะไรเลย
สวัสดีครับ
มันนอนอ่ะ
เจ้าของร้านนอนนอนนอนทำไม
สายตานายแปลกๆแล้วน่ะฉันเห็นปกติ
เราเห็นแล้ว
นี่ก็ปกติ
ฉันเห็นเขานอนอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้เขานอนอ่ะแต่เมื่อกี้ปกติ ใช่ใช่ไม่ปกติ
ปกติหรือยังอ่ะ
ปกติแล้ว
ปกติแล้วปกติแล้ว
ของเน่งซุปเห็ดหนึ่งที่
โอ้โหมาถึงก็สั่งกันเลยมาทำอะไรกันเลย
มาประชุม
มาอุดหนุน
มามา
มาประชุมผู้ผู้ใหญ่ลีกีตองประชุม
มามาเช่าร้านเหมือนเดิมนะ
กีกองกีตองอะไรล่ะ
แล้วแล้วแล้วจ่ายเงินหรือยังรอบที่แล้วอ่ะคุณไม่จ่ายคุณเข้ามาได้ยังไงอ่ะ
บอสจะไม่ได้จ่ายก่อน
ติดดีเลยทวงกับคนนี้เลยสองรอบไปแล้ว
พิมพิมอยากกินนะ
เดี๋ยวบอสไปเอามาจ่าย
พิมชอบร้านมากเลยร้านน่ารักมาก
โอ้จริงเหรอนี่เราแต่งเองหมดเลยนะ
เดี๋ยวอะไรนะ
อะไรนะ
อะไรนะ แต่งเองเลยเหรอโอ้ยอมเลย
เรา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 ต้องไปคุยกันหลังร้านแล้ว
โอ้โห เออ เอาซุปเห็ดใช่ไหมจ๊ะ
ซุปเห็ดซุปเห็ด
ได้จ้ะ
เดี๋ยวค่อยจ่าย
เอาอะไรจ๊ะคุณพิมพ์
เอาซุปเห็ดค่ะ
ซุปเห็ดนะคะ
ติดไว้เหมือนเดิมเดี๋ยวมาจ่ายนะครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่มีตังค์กบย่างกบย่าง
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าใครสั่งซุปเห็ดจ้า
บูชากบไม่ใช่กบได้ไง
กบย่างกบย่างทีนึง
คุณกระเป๋าอะไรคะคุณอยู่ไหนคอยสั่ง
คุณพิมพ์หาที่นั่งเลยคุณพิมพ์หาที่นั่งกินข้าว
โอ้ยโอ้ยก็
เชิญนั่งให้เป็นที่เป็นทางนะคะ
กบย่างกบย่าง
กรุณาอย่าทิ้งขยะลงพื้นนะคะ
ขอน้ำอุ่นแก้วครับ
น้ำอุ่นๆนะคะ ว้าวนี่คือฟาร์มของเราเหรอเนี่ยมีทั้งม้าทั้งวัวทั้งลาทั้งลามะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นแปลงผักนะคะที่เราเก็บส่วนผสมไว้เนาะ ส่วนนี้นะคะ เป็นห้องลับของฉันเองค่ะ เชิญเข้าไปเลยนะคะ เชิญค่ะ <gasps> ตายแล้วน้องอย่าออกมาอย่าออกมา คุณคะคุณลงมาได้ยังไงคะเนี่ย เอ่อข้างในนั้นมีฆาตกรน่ากลัวอยู่ในนั้นค่ะคุณพี่
ไหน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 
ในนี้ค่ะ เอ้า
ไหนอะ
ช่วยจัดการดีตรงนี้ขอเป็นความลับนะคะ ขอเป็นความลับสุดยอดเลยนะคะ จัดการให้ทีค่ะ คุณพศคุณต้องจัดการให้ฉันนะคะ ตีมันเลยค่ะ ตีมัน ตีมันจัดการมันสวยหน้ามันตีมัน
ช่วยตัวอีสิ
เอาเลย เออ โอเค อ้ามันมีตัวอะไรอยู่ในนั้นน่ะ คุณพศจัดการทีค่ะ นี่นี่แหละ นี่แหละ โอเคมีลูกค้าสั่งน้ำมานะคะโอเคเราเจอขวดน้ำละเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟน้ำก่อน
เกิดแล้วนะ
คืออย่างน้อยอ่ะ
เพราะว่าอย่างน้อยคืออ่ะถ้าถ้าตอนเนี้ย ถ้าแบบตอนครั้งแรกที่ประชุมนะแต่ยี่สิบตัว คือโอเคแล้วถ้ายังมีปัญหาอีกก็ต้องมาลดอีกอ่ะ เราก็ต้องหาให้ได้ว่ามีหมู่บ้านที่ไหนที่แบบว่าแอบสร้างหรือว่า
น้ำเปล่าหน่อยค่ะ
พี่เบม
ว่า
เดี๋ยวหนูตอมอแล้ว
โอ้ชัดเจนเลยป้องหนึ่งตักน้ำจากบ่อน้ำพุให้คนกินเหรอ
เออมันเป็นน้ำกรองแล้วนะคะ
คนคนลงไปแช่กันเต็มแล้วคุณก็ตักมาให้คนกินนะนะ
เออดิฉันจะเอาไปเทต่างหากล่ะคะไม่ใช่ขวดนี้ค่ะคุณเข้าใจผิดแล้ว เดี๋ยวจะไปเอาน้ำที่กอง
จะไม่ซื้อน้ำกินเด็กขาด
เออมันเป็นน้ำแร่นะคะแร่ธรรมชาติ
ให้เวลาพี่กินก่อนเพราะตอนนี้ไม่น่าจะไวไปคิดกันไม่ทันหรอก
ใช่ใช่
น้ำมาเสิร์ฟแล้วค่ะ
ไหนบอกเอาไปกองก่อนไง
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ก็แลกเปลี่ยนข้อมูลเหมือนเดิมก็ได้นะ
คุณพิมพ์รู้ไหมว่าน้ำนั่นน่ะมาจากไหนคุณพิมพ์
มาจากไหน
เขาไปตักมาตรงจากตรงที่คนแช่ตัวกัน
น้องแนง
ค่ะ
เปิดร้านเนี่ยรับเงินรับเงินเป็นอะไรอ่ะ
เป็น iron นะคะ
รับรับเป็น iron นะรับเป็น iron
ใช่ค่ะ
คุยแบบบอกให้เขาเปิดคอคุยไกลๆหน่อยไม่ได้ยินเลย
เออเป็น iron ค่ะเป็น iron
เป็น iron เหรอ
iron
น้ำขวดเท่าไหร่เนี่ย
หนึ่ง iron ค่ะ
โหไม่ได้เอามาด้วยดิเอ้ยเอามาเอามาเอามา
ไม่มี iron ด้วย
ไม่ได้พกอะไรมาเลย
เออ
พกแต่หินมาอย่างเดียว
ไม่รู้ว่าติดอะไรติดโป๊งหนึ่งเท่าไหร่ค่าเช่าร้านอีกนะในไว้ยังไม่ได้จ่ายค่าเช่าร้านเลย
คือคืออย่างนี้ค่ะคือถ้าเหมาร้านแบบนี้ก็จะเป็นบุฟเฟ่ไปค่ะแต่ว่าจะทั้งหมดสิบ iron ค่ะ
อ๋อเหมาเหมากัน
ถูกถูกถูกเกินถูกไป ถูกสุด
ๆครั้งที่แล้วด้วยนะ
ติดไว้ก่อนนะ
จ่ายแล้ว
เออระวังแมงวันเข้าปากนะคะคุณโต
ถ้าทุกคน
ว้า
แมงวัน
ให้ตายสิ
ว้ายทำอาหารสดไว้เนี่ย
จะบอกว่าไม่อยากจะบอกเลยว่าเขาไปเอาน้ำจากไหนมาให้เรากิน
เรื่องนี้เป็นความลับเดี๋ยวนี้เลยนะ
จ่ายมาสอง iron อย่าบอกอย่าจะเก็บไว้เป็นความลับ
ไม่บอกมา
เวลาไปทำน้ำอ่ะเตามันระเบิดเหรอ
โอเคฉันจะเก็บความลับของร้านเอาไว้
ดีมาก
เออ
พี่โตเราจะไปนั่งเล่นนั่งเล่นกันร้านโป๊งเหน่งกันหน่อยอ่ะนั่งคุยกันไงพักผ่อนบ้างทำงานหนักทุกวันเลย
สบายสบาย
และอีกหน่อยจะจ้างนักร้องค่ะ
อ๋อเหรอ
เฮ้ยเจ๊งเหรอจริงเหรอ
เดี๋ยวรอมีตังค์ก่อนนะคะ จ้างนักร้อง
จ้างคุณพิมพ์ไหมจ้างคุณพิมพ์ไหมคุณ
อ๋อจริงเหรอคะ
สองสอง emerald
คนหมู่บ้านเราเอง
โอ้ไม่แพง
เดือดเกิน
คิดนาทีละสอง emerald นะอันนี้คิดหนัก
ค่าตัวถูกมาก
ฉันจะเอาเวลาไหนไปขุดคะเนี่ย
สนใจกลับบ้านก่อนไหม
ป่ะกลับบ้านกันด้วยป่ะ
ไปมา
หมดเวลา
เจอกันนะโป๊งเหน่ง
หมดเวลาพอดี
ไว้เจอกันนะโป๊งเหน่งขอให้ขายดี
บ๊ายบาย โป๊งเหน่ง
เจอกัน
เอง
แวะไปเออโป๊งเหน่ง
หาแหล่งน้ำใหม่นะ
จะติดต่อซื้อน้ำด้วยอ่ะเดี๋ยว
อุ้ยนะ
ซื้อทีหนึ่งหกสี่ขวดเลยอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่ก็บอกราคาด้วยนะ
หนาวหนาว
เปิดร้านวันแรกนะคะ ก็มีลูกค้ามาเหมา วุ่นสุดๆเลย อาหารก็ยังเตรียมไว้ไม่ครบเลยนะคะ ดูสิ เราเก็บซ่อนสมบัติไว้ในนี้ นี่ก็จะเป็นอาหารที่พอยังพอพอขายได้อยู่นะคะ แต่อีกหน่อยลูกค้าต้องเยอะแน่ๆไม่พอขาย แต่ก็ถือว่ายังเปิดร้านได้อยู่ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเริ่มทำเมนูอาหารตรงนี้แล้วก็ในร้านนะคะ แล้วก็ขยายฟาร์มเพิ่ม หลังจากนั้นเราก็แค่ขายอย่างเดียวแล้วค่ะ เชิญนั่งค่ะ เชิญนั่งค่ะ คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อเตี้ยครับ
ชื่ออะด่าฉันหรือเปล่า
เตี้ย ผมชื่อเตี้ย
หลอกด่าฉันหรือเปล่า
ไม่ใช่ ผมชื่อเตี้ยจริง
ตีเลย
ใครตีหัวหน้าร้านครับ
แล้วทำไมถึงอยากมาร้านนี้คะ
ๆ เอออยากมาทำงานหาเงินช่วงพาร์ทไทม์ครับ
ฮะช่วงพาร์ทไทม์
ช่วงพาร์ทไทม์เงินเดือนพนักงานสองคนเขายังไม่ได้เลย
ช่วงพาร์ทไทม์คืออะไรอ่ะ
จะบอกว่ามันอาจจะมีช่วงทดลองงานก่อนนะคะ เอ้ยก็เออเออลูกค้าเหรอคะ
ครับผม
คุณลูกค้า คุณลูกค้าเหรอคะ
ครับ
คุณแมวครับ
เชิญเชิญนั่งโต๊ะข้างหลังก่อนนะคะพอดีสัมภาษณ์พนักงานอยู่ค่ะ
แมวครับคุณแมว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ตอนนี้ผู้ช่วยก็จะมีลุงเตนะคะ รู้จักไหม
ผม
รู้จักครับ รู้จัก
เป็นเดลิเวอรี่
โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวคุยอีกทีเนาะ
ผมมีใส่อยู่ห้าสิบเอ็ดคนครับผม
ค่ะ
อันนี้คือผมเข้าสู่ช่วงทดลองงานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็หน้าที่ของคุณนะคะ
นี่คือแบบเจ็บปวดมากเลยแล้ว
ก็เราจะมีการเช็ค
อ๋อมีครับผม
เช็คเรตติ้งเอ๊ะเช็คกล่องนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอาหารสำหรับขายนะคะ ตรงนี้นะ
อ่าสามนิดอีกคนครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเมนู
เพิ่มความเย็นนะครับ
เมนูอาหาร ส่วนแอปเปิลทองนะคะ จะถ้ามีคนสั่งให้สั่งกับลุงเตได้เลยนะ <coughs> สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ฟรีได้ไหมคะ
ขอแปะเงินไว้ก่อนขอซื้อน้ำขวด
ขอแครอทฟรี
แครอทสี่อันเหรอคะ
ฟรีครับฟรี
ฟรีแครอทฟรี
แป๊บนึงนะเดี๋ยว
ของซื้อของขายกูจะฟรีอย่างนั้นเหรอ
ขอเค้กก้อนขอเค้กก้อนหนึ่งครับ
ขอ
กลับมาแล้ว
เค้กก้อนหนึ่ง
ขอเค้กก้อนหนึ่งครับ
สาม iron ค่ะ
มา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 ได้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 เดี๋ยวจ่าย
ไรเดอร์ครับ
อยู่ไหม
อยู่ครับ
ตอนนี้มีลูกค้าสั่งเค้กก้อนหนึ่งค่ะ หยิบเค้กได้เลยนะคะ
นี่แหละเลี้ยงเค้กก้อนหนึ่งอ่ะ
เอ้ย
คนไหนสั่งเค้ก
ตอนนี้ตอนนี้เสียนเยอะครับอย่าเพิ่งนั่งครับตอนนี้เสียนเยอะครับ
ครับ เสียนทิมตูดครับตอนนี้เส้นเยอะเส้นเยอะสวัสดีครับ
อืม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 
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องเตรียมตัวทำบ้านต่อแล้ว
โอ้โห
อันนี้อันนี้สั่งอะไรครับ
ขอความใส่ใจที่หนึ่งครับ
เฮ้ย
ไม่มีครับ
เว้ยใส่ใจเว้ย
น้ำใจครับผม ผมเป็นผมเป็นยาม
ยังไม่เปลี่ยนเสื้อเสื้อเลย
ผมเป็นแก๊ปอยู่เลย
เราก็แก๊ปอยู่นะ
อร่อยไหมครับคุณโป๊งเหน่ง
สนสนสนใจอะไรไหม
บอสจะคิดจะฆ่าฉันอย่างนั้นเหรอฮะไป
โอ้ยเอ้ย
เออคุณลูกค้าคะตรงนี้ไม่ใช่ที่นอนนะคะ
ชนกันจัง
ใครคำเอ่อใครเป็นคนหาของ
ฮะ
ใครเป็นคนหาของมาทำ
คุณหัวหน้าเลยครับ
อ๋อพวกหนิงใช่ไหม
ครับผม
อ่าคุณ ตอนนี้มันมีไข่อยู่ประมาณเท่าไหร่
อะไรนะครับ
เขารู้ปะไข่อะผมว่าผมจะแกล้งป้องหนิง
ใครแล้วครับ
เออเออจะแกล้งแบบเออสั่งเกินจำนวนให้
เอออันนี้ได้ยินนะครับอันนี้อันนี้ได้ยินนะครับ
ในการหาไข่
เอออันนี้อันนี้ได้ยินนะครับ
อะไรคุณป้องเลยผมไม่ได้ยิน
ผมได้ยิน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมไม่ได้แกล้งคุณผมแกล้งป้องหนิง
อะไรนะ
แต่ผมเป็นพนักงานร้านนะครับ
เอ้ยคุณผมจ่ายเงิน
ผมเป็นยาม
เขาจะเอาอะไรเขาต้องการอะไรคะ
เขาบอกว่าเขาต้องการไข่ไก่ครับผม
ไม่ได้ไข่ไก่คุณไม่ได้ไข่ไก่ไข่ไก่ธรรมดามันถูกไป
แล้วยังไง คุณจะเอาไข่เป็ดเหรอ มันไม่มีเป็ด
เอออืมคุณคุณ
แล้วคุณจะเอาไข่เจียว
ผมไปต่อ
มันไม่มีไข่เจียว
ไอ้อืม
ครับผมว่าไงครับ
ยามไปหาอาวุธมาทีนะ
มีครับผม มีครับผมมีครับ
ใครปล่อยเงินกู้ตรงนี้คะเนี่ยใครติดป้ายปล่อยเงินกู้ฮัลโหล โอ้ยพวกโฆษณา คุณคะมันไม่ใช่ที่นอนนะคะง่วงก็ไปนอนที่บ้าน
คุณเตี้ยออ่างเตี้ย
หัวหน้าก็ไม่ได้นะ
คุณ
ไม่ได้นะ
อย่าให้ผมเห็นคุณนะคุณเตี้ย
ไม่ได้
ผมยังแค้นคุณไม่หายนะคุณผมบอกเลย
ผมเป็นพนักงานร้านนี้แล้วผมอยู่แต่ที่เนี่ยแหละ
อย่าทะเลาะวิวาทกันคนกำลังจะกิน
ไม่คุณแต่ผมเห็นคุณแล้วก็นะคุณเตี้ย
แต่ว่าไม่ได้เสียงของหนึ่ง
เอาพวกหนึ่งพูดด้วย
เปล่า
ไม่ได้ยินนะ
เมื่อกี้
ห้องหนึ่งไม่
แต่พวกหนึ่งพูดดิ
เชิญออกจากร้านนะคะเชิญออกจากร้านนะคะ อย่าทะเลาะกันค่ะเชิญค่ะ ก็เป็นใครล่ะกับคุณเหรอคะคุณเตี้ย
อ๋อเขาเป็นเพื่อนเก่าผมเองครับ
แล้วทะเลาะอะไรกันคะ
อ๋อพอดีผมให้เขาพาไปจุดที่ผมตายแล้วอานม้าหายครับแล้วพอดีนี้เขาดันไปตายเองแล้วเขาก็มาโทษผมว่าผมเป็นตัวที่ทำให้อานม้าเขาหาย
อยู่ไดมอนด์
ผมก็เลยโดนไล่ฆ่า
จริงเหรอคะต้องระวังตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราต้องมีอาวุธสำหรับป้องกันร้านแล้วล่ะ ว่าใครมาเนี่ย
โอเคครับเอ้ยนี่ไงยามยามยามมาแล้วนี่ไงยามมา
ยามยามไปไหนมา เมื่อกี้เขาทะเลาะกันในร้าน
เครื่องแบบโคตรเท่
นี่ยามมาแล้ว
เก็บเดี๋ยวนี้เก็บเดี๋ยวนี้ยาม
ร้านไหม้ร้านไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
โอ๊ยอะไรกันเนี่ย คนที่ด่าเตี้ยใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่แล้ว
คุณวางทำไมคะคุณมันเสียหายนะคะ
คุณเดี๋ยวจ่ายค่าตัวใช้ให้คุณ
เออต้องจ่ายนะ
ไม่รีสปา
อาจารย์เท่าไหร่คุณอะว่ามา
เลือดผมเลยครึ่งหัวใจ
ไม่ไหวแล้วนะ
อ้าวป้องเหน่งไม่พูดหรอ
เอาเท่าไหร่ดีวะ
โป้งเหน่งกำลังเออกำลังมึนอยู่สิ่งที่เกิดขึ้น
ผมให้คุณเลือก
เอามายี่สิบ iron เอามา
ให้สามสิบ
เอามาสามสิบก็เอามาเอามาเลย
ด้วยนะฮัลโหล
อ่าอ่าอ่าได้
ตาตก
หัวจะปวด
หัวจะปวด
แล้วคุณยังอยู่สกอตไบรท์ไหม
ก็ยังอยู่แต่ถ้าสมมุติผมสอบติดผมก็ออก
เจ้าเตือนสิ
คือถ้าสมมุติผมอะสอบถ้าสมมุติผมมาเป็นพนักงานไม่ได้แบบมาฝึกงานแล้วพอพอเสร็จงานเสร็จแล้วผมไม่ได้เป็นพนักงานต่อผมก็จะไม่ออกแต่ถ้าสมมุติผมได้เป็นผมก็จะไปออกสกอตไบรท์
อืม
เมื่อกี้
โอเคโอเค
แล้วพวกนี้อยู่ไหน
ลุงเต ลุงเตอยู่ไหน มาคุยด้วยหน่อย
ต้นหนาว
รับไอ้นี่มาเหรอไอ้หัวฟ้าเนี่ย
ใช่
อย่าอย่าอย่า
โอ้
เขาบอกก่อนว่าเขาชื่ออะไรนะ ชื่อเตี้ยเขาเขาจะทดลองงานก็คือหนึ่งเดือนสามวันโอซีทดลองงานอยู่ เขาเขาถือดาบเขามาพูดจาโวกเวกโวยวายเขาถือดาบเหมือนจะทำร้ายพนักงานใหม่ของเราอะเขาบอกว่าพนักพนักงานใหม่ของเราบอกว่าเคยมีปัญหากันมาก่อนอะ
อืม
แล้วก็ เมื่อกี้เขาก็มาโวกเวกโวยวายพูดจาไม่ค่อยดี
อืม
ทะเลาะกันเสียงดังแล้วก็มาเทลาวาตรงแคมป์ นี่ก็เลยเรียกร้องค่าเสียหายไปสามสิบแอลลอนก็ได้มา
อืม
ใช่ ก็ต้องระวังเขานิดนึงคนนี้
อืม ประเด็นคือคนที่เรารับมาเขามีปัญหากันมาก่อนไง
ใช่
เขาอยู่แก๊งเดียวกันกับแก๊งสกอตไบต์อ่ะ
เขาเขาบอกว่าเขาถ้าถ้าบรรจุเป็นพนักงานเมื่อไหร่เขาจะออก
อืม เราก็ต้องรับผิดชอบเขาอะถ้าเรารับเขาเข้ามาแล้วอะ
อืม